บุ๋มปนัดดาวงผู้ดี เธอคนนี้มีตำแหน่งไปถึงอดีตนางสาวไทย และได้สร้างตำนานมาแล้วอย่างมากมาย มีเรื่องราวให้ได้พูดถึงกันได้ทั้งวัน แต่ที่สำคัญที่สุดวันนี้ เธอจะมาเปิดหมดเปลือกกับเรื่องราวความรักครั้งใหม่ ที่ถูกจับตามองมากที่สุด และไม่เคยเล่าที่ไหนมาก่อน วู้ดดี้ดีใจเหลือเกินครับ ที่รายการเราจะได้ต้อนรับเธอคนนี้ บุ๋มปนัดดาวงผู้ดี เฮ้ เชิญครับ สวัสดีครับ ดีใจที่ได้เจอกันในรายการ Woody Show ก่อนอื่นเลยนะครับต้องขอบอกว่าสวยมากนะครับเพื่อนวันนี้
ค่ะ
สวยมากดูสดใสดูสวย
ขอบคุณค่ะ
ต้องบอกว่าเรารู้จักกันมาโอ้20 ปีแล้วนะครับ พี่น้องชาวไทย
ใช่
ตั้งแต่เธอได้คว้ามงกุฎเป็นนางสาวไทยนะฮะเราก็ได้มีโอกาสสัมภาษณ์
นี่เรื่องการเป็นนางสาวไทยนะรู้ไหมเกิดอะไรขึ้นล่าสุดเนี่ยมีคนเข้ามาถามใน IG บุ๋มแล้วก็บอกว่าพี่คะพี่เข้าวงการได้ยังไง <laughs> แสดงว่าฉันเป็นนางสาวไทยมานานเกินไป
คนคือเขาโตมากับบุ๋มเป็นพิธีกรเปล่า
<laughs> เออใช
ใช่ไหมหรือว่าเป็นนักแส่ดงอย่างเงี้ยแต่ภาพที่บุ๋มสวมมงกุฎมันไม่มีอยู่แล้วมะ
ใช่ ไม่มีหายไปแล้วไงแล้วก็ช่องแม้กระทั่งช่องที่เคยจัดประกวดฉันเนี่ยก็หายไปแล้วด้วยอย่างเงี้ยก็เลยกลายว่าเด็กมาถามว่าพี่เข้าวงการได้ยังไงคะฉันแบบ น้องขา
แต่ก็ดีเพราะว่าเขาไม่ได้ยึดติดว่าเขาจะชอบคุณเพราะคุณเป็นนางงามนะแต่ชอบคุณเพราะงานของคุณซึ่งตอนนี้งานบุ๋มหลากหลายมาก
ใช่
ตั้งแต่การแสดงไปจนถึงงานยังเดินแบบอยู่ไหมยังถ่ายแบบอยู่
มีถ้ารวมนางงามก็ยังเดินแบบอยู่ใช
นะพรีเซนเตอ่ร์งานเพื่อสาธารณะซึ่งบุ๋มอินมากเลยล่ะครับการอยู่เพื่อคนอื่นนี่เป็นอะไรที่เธอชอบมากมูลนิธิเป็นยังไงบ้างตอนนี้
ใช่ ก็คือทำมาต่อเนื่องแล้วก็หลากหลายมากขึ้นกลายเป็นว่าตอนนี้ขยายสาขามีสาขาด้วยนะวูดดี้มีสาขาแบบอยู่จังหวัดร้อยเอ็ดเชียงใหม่อยู่สุราษฎร์นครหาดใหญ่อะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันก็ทำให้เคสต่างๆได้รับความช่วยเหลือได้เร็วขึ้นมันก็มันทำงานมันมากแล้วก็มีแบบคนเยอะ
ครับ คิดว่าวันหนึ่งเราจะมาเป็นแม่เครือข่ายอย่างเงี้ย
ไม่เลยกลายเป็นตัวแม่ของทุกคนเวลาลงไปแต่ละพื้นที่ก็จะมีคนมาในทีมมารอต้อนรับแบบ80กว่าคนแล้วเวลาพอมันมีเรื่องอะไรเกิดขึ้นนะมาทำงานกันเร็วระดมทุนกันเร็วดูแลกันเร็วชอบมากเลยเวลาที่แบบ energetic มาก
อยากให้พี่น้องชาวไทยที่ดูอยู่ตอนนี้ได้มีโอกาสไปติดตามด้วยเพราะว่าแต่ละเรื่องที่บุ๋มเจอเนี่ยมันน่าช่วยเหลือมากเข้าไปดูที่เพจไหนอะไรยังไงบุ๋ม
ก็จะมีทั้งใน IG หลักๆนะคะบุ๋มปนัดดานะคะแล้วก็ที่เป็นเพจขององค์กรทำดีค่ะก็จะ2อันนี้หลักๆเลยที่จะมาขอความช่วยเหลือได้อะไรได้
ครับ จริงๆแล้วถามว่าประสบความสำเร็จไหมบุ๋มเพื่อนผมนี่ประสบความสำเร็จ มาทุกด้านนะอีกด้านหนึ่งที่ เรียกได้ว่ามีความช่ำชองด้วยก็คือ
ใช้คำว่าช่ำชอง
ก็คือเรื่อง ความรัก เพราะคนให้ความสนใจเรื่องความรักของคุณมากเนี่ย
จริงเหรอคือก็ไม่รู้สิคือเป็นคนตรงๆไงเป็นคนตรงๆเป็นคนง่ายๆแล้วก็ที่สำคัญก็คือ
เออ
บุ๋มว่าประชาชนดูออกอะเวลาดาราบอก <laughs> เพื่อนกันค่ะอย่างเงี้ยเหรอมันก็ไม่ใช่ไงเราก็แบบนี่คือคบนะนี่คือแฟนนี่คือเลิกนะก็ชัดเจนแค่นั้นเองแต่เพียงแต่ว่าบางทีนะคนก็จะมาเขียนเม้นเวลาแบบสมมติคบกับใครสักทีหนึ่งนะคนก็จะมาเขียนเม้นสงสารลูกอะ
อืม เออ เออเออ
อย่างเงี้ย
อืมอืมอืม
แล้วเราก็หันไปหาอันดานะหันไปหาอันดาอันดามีคนสงสารหนูอะแล้วนางก็
เออ
หนูเป็นเด็กน่าสงสาร <laughs> acting หนักกว่าเราอีกอะไรอย่างงี้
เอ อ เขาก็เข้าใจเลยเขาก็รับได้ว่าแบบเวลาคนจะมาคอมเมนต์แม่แบบนี้เหมือนกับลูกเองก็ไม่ได้รู้สึกอะไร
เขาคงรับรู้สภาพความเป็นจริงมากกว่าแล้วก็เห็นในโลกแห่งความเป็นจริงมากกว่าว่าชีวิต
อืม
must go on อะ
อืม
ชีวิต must go on แล้วก็แบบมีความสุขในสิ่งที่เป็น
อืม
อะไรคือสิ่งที่ดีอะไรคือสิ่งที่ไม่ดีบางทีก็ต้องวางไว้บ้างอะไรเงี้ยเขาก็จะเป็นเด็กที่ค่อนข้างจะอยู่กับความเป็นจริงสูง
เออ อืมอืม
แล้วก็ที่สำคัญเราก็จะชัดเจนกับลูกนะ
อืม
ในช่วง2 ปีที่ผ่านมาเนี่ย คนคุยเยอะมาก
บอกได้แล้วประมาณกี่คน
ไม่ต่ำกว่า7
ว้าว ว้าวแล้วคุยแล้วยังไงต่อแล้วลูก
ก็คุยโทรศัพท์จนกระทั่งแบบอันดาหันมา คนที่เท่าไหร่แล้วอะแม่
<laughs> โอ้
เราก็เดี๋ยว <laughs> นี่ฟังอยู่เหรออะไรอย่างเงี้ยเพราะเรานอนกับเขาไง
เออ เออเออเออ
เรานอนห้องเดียวกับเขาแล้วก็
นี่แปลกๆมั้งเวลาเราจีบกันทางโทรศัพท์แล้วลูกนอนอยู่ข้าง
คือผมเปิดเผย
ๆเหรอ
เราไม่ได้คุยทะลึ่งนี่แหมแต่เราคุยแบบใครโทรเข้ามาอาจจะเป็นเพราะผมงานยุ่งด้วยเราไม่ได้มีเวลาไปเจอใครแต่เราจะมีเวลาแค่อัปเดตชีวิตของเราอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็จะมีทั้งแบบต่างชาติเข้ามาคุยอะไรอย่างเงี้ยนะคะที่เจอจากงานบ้างจากโลกโซเชียลบ้างเพื่อนแนะนำบ้างกลุ่มด็อกเตอร์บ้างหรืออะไรอย่างเงี้ยคนก็จะเข้ามาคุยคุยคุยแต่มันได้แค่คุยไง
อืมอืม อืม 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 อืม
เพราะเราไม่ว่างที่จะไปเจอใครแล้วโควิดเขาก็บินมาไม่ได้เราก็บินไปไม่ได้มันก็เลยได้แค่คุยเท่านั้นเอง
เออ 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 เวลาเราอยากคบกับใครก็ตามแล้วเวลา โซเชียลมีเดียเขาจะคอมเมนต์ว่าแบบ มีแฟนใหม่อีกแล้วเหรอในฐานะที่อยู่ผ่านมาเยอะเนี่ยมันรู้สึกยังไง
ก็มานั่งคิดนะว่าตกลงผู้หญิงไทยเวลาเลิกกับแฟนเนี่ยเราต้องนั่งเก็บกดห้ามมีคนใหม่หรือไงวะ
อืม
ก็เคยคิดในหัวเหมือนกันนะ
เออเออเออ
คือต้องมานั่งแบบฉันเลิกกับคนนี้คนแรกแล้วฉันก็ต้องนั่งเนี่ยไม่ได้ฉันมองใครไม่ได้ฉันมีใหม่ไม่ได้เดี๋ยวสังคมจะตราหน้าฉันฉันทำไม่ได้เหรอ
นั่นน่ะสิเนาะ
เหรอ
นั่นน่ะสิ
มีแฟนใหม่อีกแล้วค่ะมีใหม่อีกแล้วค่ะและ
เออ เออเออ
มันโชคดีขนาดไหนที่ถ้าเป็นแม่ม่ายลูกติดแล้วยังมีผู้ชายคุกเข่าขอแต่งงานมันเลิศกว่าป่ะ
เออ สรุปเขาคุกเข่าขอแต่งงานแล้วเหรอครับหรือยังไง
ยังคนนี้ยังไม่ได้ตกลงอะไรเลยทั้งสิ้นแล้วก็ยังไม่ได้ระบุสถานะอะไรทั้งสิ้นด้วยจนกระทั่งอันดามันอะระบุสถานะให้
<laughs> เออ เหรอ
อันดามันบอกก็ยังไม่ได้ขอเป็นแฟนยังไม่ได้ขอเป็นแฟนแต่เขาโทรเรียกหวานใจเรียกแฟนในหมดให้หมดแล้วนะ
เหรอ
แต่เขายังไม่ได้ขอผมเป็นแฟนแล้วผมก็ยังไม่ได้มานั่งตกลงเพราะว่าต่างคนต่างโตกันแล้วแล้วมานั่งไม่ได้มาพูดอะไรมากกลายอันดามันก็บอกงั้นสถานะเป็นเพื่อนกันไปก่อนละกัน
เออ เออเออ
<laughs> คือ
เพื่อน
มากกว่าเพื่อนแต่ยังไม่ใช่แฟน
เฮ้ยดีนะเนี่ย
เป็นเพื่อนกันไปก่อนนะแม่อะไรอย่างเงี้ยเป็นเพื่อน
เพื่อน เฮ้ยอันดาน้องเก่งมากเลยค่ะเก่งจริงๆเลยนะใครคิดไม่คิดได้ยังไงอ่ะไม่เคยได้ยินคำนี้มาก่อนเลย
<laughs> ทั้งที่มันเป็นศัพท์ที่มันอยู่ใกล้ตัวพวกเรามานานมากแล้วนะ
โอ้ ไม่ใช่แฟนแล้วก็ไม่ใช่เพื่อนก็เลยเป็นเฟื่อน
เป็นเพื่อนกันไปก่อนนะแม่อะไรอย่างเงี้ย
เฟื่อนนี่ทำอะไรได้บ้างอ่ะ
เพื่อน <laughs>
เฟื่อนทำอะไรได้บ้างอะฮะ
แล้วแต่คู่มั้ง <laughs>
เราขอคุยเรื่องนี้เลยได้ไหม บุ๋มตั้งใจจะมาเปิดใจคุยเรื่องนี้ในรายการวู้ดดี้และวู้ดดี้ดีใจมากเพราะว่า เมื่อหลาย
ที่จริงยอมรับเลยนะปฏิเสธหลายรายการเยอะมากนะ
อืม
ไม่คุยเรื่องนี้ เพราะอะไรเพราะว่าเรารู้สึกว่า แค่พี่เขามาส่งที่รายการหนึ่ง คราวที่แล้วคนยังด่ากระหน่ำมั่งวิจารณ์กันเละเทะไปหมดบ้างจนเรารู้สึกแบบเฮ้ยแล้วเขาไม่ใช่คนในวงการบันเทิง
อืม
แล้วความสัมพันธ์มันยังไม่ได้ขยับแบบไปมากมายขนาดนั้น
อืม
แต่คนวิจารณ์แหลกมากเลยจนเรารู้สึกเฮ้ยขอนิ่งๆเรื่องนี้ดีกว่าและขอใช้เวลาในการดูเพราะเราอยากมีสติในการรักใครสักคนหนึ่งแบบมีสติและเราโตกันแล้วไม่ใช่มานั่งแบบเฮ้ยชอบจังเลยอะไรไม่ใช่
อืม อืม อืม
แต่นี่คือวู้ดดี้ ฉันถึงยอม
Love you เรา message หาเขา รู้เรื่องรักครั้งใหม่แล้วก็ส่งไปหยอดแหมแฟนหุ่นแซบนะคุณนะแฟนหุ่นแซบเพราะเขาหุ่นแซบมากคุณกรณ์เนี่ย
ค่ะ
แล้วเขาก็ message กลับมาบอกว่าเนี่ยก็ดูใจกันอยู่คบกันอยู่แล้วเราบอกว่าแล้วยังไงต่อเขาบอกว่าไม่ต้องคิดอะไรมากตอนนี้
อืม อืม
ก็อยู่กับปัจจุบันแล้วก็ทำให้มันดีที่สุด
อืม
และจนถึงมาวันนี้เรารู้สึกว่าเพื่อนเรามีความสุขมากกับคนคนนี้ เจอกันที่ไหนยังไง
จริงๆเจอกันตั้งแต่ปี 2016 ที่เขาได้แชมป์โลกเพาะกาย
ครับ
แล้วเราได้สัมภาษณ์เขาแต่ตอนนั้นเนี่ยเราไม่ได้คุยไม่ได้อะไรแบบเป็นแฟนเลยนะ
อืม
แต่กลายเป็นคนรู้จักคนหนึ่งที่เรารู้จักดีๆต่อกันแล้วเขาก็ให้คำแนะนำแบบผู้ใหญ่เขาเป็นผู้ใหญ่มาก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 คนหนึ่งแล้วก็ได้แต่ณตอนนั้นน่ะสถานภาพเราไม่ได้โสดไง
อืม อืม
แต่เราเป็นสเปคเขา
เหรอ
เพิ่งมารู้จักเพื่อนเขาที่หลัง
เหรอ
เพิ่งมารู้จักเพื่อนเขาที่หลังแต่เขาก็เลยแบบคีปเราไว้แค่นั้นเองอะไรเนี้ยรักษาระยะห่างไว้จนกระทั่งวันหนึ่งคือบุ๋มเป็นคนที่เป็นผู้หญิงเล่นปืนเอาพูดตรงๆแต่ ไม่รู้ว่าอันดามันอาจจะเห็นแม่เป็นไอดอลเขาหรือยังไงก็ตามเนี่ยจู่ๆอันดามันก็พูดว่าแม่หนูอยากยิงปืน
อืม
ก็เลยต้องโทรปรึกษาพี่เขาแล้วพี่ก็ยอม
คือนึกถึงเขาเลย
ใช่นี่คือเขาเป็นแชมป์
เออ
ปืนรณยุทธ์ยิงปืนรณยุทธ์อยู่แล้วไงเราก็แบบโอเคก็เลยได้ปรึกษาได้พูดคุยเยอะมากเพราะกว่าจะบินขึ้นมาเพราะเขาอยู่ภูเก็ตกว่าเขาจะยอมบินขึ้นมาเพื่อมาสอนอันดามันเนี่ยมันก็ไม่ใช่เรื่องง่าย
ในบรรดาคนที่สามารถสอนเขาได้
ค่ะ
คุณกลับเลือกโทรไปหาเขาทั้งนั้นที่เขาอยู่ภูเก็ตและเพื่อให้เขาบินขึ้นมาตกลง
ไม่คือเรื่องของเรื่องเขายอมบินขึ้นมาเพื่อสอนให้เขาบินมาทุกอาทิตย์เลยค่ะ
เดี๋ยวอยากเชิญเข้ามาเพื่อให้ลูกได้เรียนหรือว่าแม่อยากเจอครับ
เปล่า เขายอมบินขึ้นมาแต่ครั้งแรกเนี่ยเขาไม่ได้บินขึ้นมาเจออันนี้เพิ่งมาเฉลยในรายการเลยนะเนี่ยตายแล้วมาบอก จริงๆแล้วคือนัดกันว่าจะให้เขาขึ้นมาสอนอันดามันเพราะเขาบอกว่าเดี๋ยวผมขึ้นไปสอนเองดีกว่า
อืม
เพราะเขาไม่รู้ว่าจะแนะนำใครเขาใช้คำนี้แต่ก่อนหน้านั้นเนี่ยจู่ๆการพูดคุยมันเริ่มหนักข้อมากขึ้นแล้วเขาก็ลุยเลย
ครับ
แบบมันแมนเลยลุยคุยทุกวันทุกวันทุกวันเป็นชั่วโมงชั่วโมงชั่วโมงคุยจนถึงตีสองตีสาม จนเรารู้สึกว่าเฮ้ยฉันกลับมาเป็นมัธยมเหรออะไรอย่างเงี้ยคุยกับผู้ชายแบบถึงดึกถึงดื่นจนถึงเช้า
คุยเรื่องอะไรอ่ะบุ๋ม
ไม่รู้คุยเรื่องชีวิตคุยเรื่องทั่วไปเลยนะไม่ได้แบบอะไรสวีทเลยนะ
เออ
คุยเรื่องมุมมองต่างๆคุยเรื่องงาน คุยเยอะมากจนมันกลายไปว่ามันสร้างความสัมพันธ์ที่แบบจากนานๆมาที่เป็นเพื่อนกันมาจนกลายแบบเฮ้ยเรารู้จักคนนี้ดีขึ้นเขารู้จักเราดีขึ้น
โมเมนต์ไหนที่รู้สึกว่าคนคนนี้ต้องเป็นแฟนฉันแล้วล่ะ
บุ๋มชอบผู้ชายที่เป็นแมนๆอะ
อืม
ไม่ชอบแบบเล่นองค์มากๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบเล่นตัวเยอะๆมากๆไม่ชอบชอบแบบยังไงว่ากันคือเป็นสไตล์แบบนักเลงนักเลงเหมือนกันไง
เออ เออ
จะยังไง จะว่ายังไงจะคุยไหมจะไม่คุยหรือจะยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ เขามีมุมหวานไหมฮะคุณบุ๋ม
ไม่มีอ่ะ
เออ
ไม่มีอ่ะจู่ๆแบบเนี้ยพอคบกันหรืออะไรเงี้ยขับรถอยู่เขาก็หันมา วันนี้บอกรักยังอ่ะ เราก็ ฮะ ฉันเป็นหนี้เธอตั้งแต่เมื่อไหร่ฉันไม่ถามอย่างเงี้ยทำไมฉันต้องบอกรัก
เออแล้วเราพูดว่า
รักรักรักก็ได้
เออเออ
เอาตัวรอดก่อนกลัวเขายิง
เออถามหน่อยนะ
อ่ะ
มีความสุขไหมตอนนี้
happy นะ
อืม
happy เลยแหละ
กับเขาเนี่ยแหละ
ใช่เพราะว่าผู้ชายส่วนใหญ่ที่มาจีบจะไม่เคยถามเลยว่า ลูกเป็นยังไงอันดาเป็นยังไงแต่ส่วนใหญ่จะชวนบุ๋มไปกินข้าวชวนบุ๋มไปเที่ยวชวนบุ๋มไปนู่นไปนี่แต่ไม่เคยถามถึงลูกบุ๋มเลยแต่ถ้าเกิดเขารู้ความเป็นจริงนะจริงๆแล้วบุ๋มเป็นคนติดลูกมาก
อืม
และบุ๋มต้องการให้ผู้ชายสักคนหนึ่งเห็นคุณค่าทั้งบุ๋มและลูกของบุ๋ม
อืม
ดังนั้นแต่เขาเป็นคนที่ใส่ใจ
อืม
ลูกจะเป็นยังไงอนาคตลูกจะเป็นยังไง และกลายเป็นว่าส่วนใหญ่แล้วเวลาผู้ชายจะมองบุ๋มสักทีหนึ่งเนี่ยเขาก็จะมองว่าเธอเป็นผู้หญิงเก่งนะเธอเป็นผู้หญิงแกร่งนะเธออยู่ของด้วยตัวเธอเองได้เธอทำงานเก่งอยู่แล้วแต่เปล่าเลยแต่ผู้ชายคนนี้กลับมาเติมเต็ม อีกมุมหนึ่งของบุ๋มว่าเฮ้ยบุ๋ม คุณทำงานอย่างเดียวในวงการไม่ได้นะ คุณต้องมองธุรกิจอื่นๆสำรองไว้ด้วยนะยิ่งโควิดจะเป็นยังไง ธุรกิจจะเป็นยังไงไปวิ่งไปดูที่ดินกันจะเป็นอย่างนี้ลงทุนอย่างนี้นะทำงานอย่างนี้เฮ้ยเขาเปลี่ยนโลกของบุ๋มไปเลยอะ
อืม อืม
จากที่เราคิดว่าเราเก่งอยู่ตัวอยู่แล้วไม่ใช่เลยเรายังมีอะไรอีกเยอะที่เราต้องเรียนรู้
ขอคุยเรื่องนี้หน่อยของขวัญวันวาเลนไทน์ล่าสุดที่เราเห็นเขาโพสต์กันเนี้ยก็คือชาวบ้านจะให้กุหลาบนะครับแต่ว่าทางนี้เขาให้ที่ดินกันครับ เขาซื้อที่ให้กันและกันครับมันคือยังไงฮะ
อันนี้ก็แปลกใจอยู่เหมือนกันค่ะแต่เพียงแต่ว่าเขาเองอ่ะอย่างที่บอกว่าวันที่มีข่าวแรกๆเมื่อหลายเดือนก่อนเนี่ยนะคะ เกี่ยวกับตัวเขามันมีหลายคนก็แบบนินทาเขาด้วยว่าเขาด้วยว่า เอ้ยจะมาเกาะบุ๋มหรือเปล่าจะมาอะไรบุ๋มหรือเปล่าเขาก็เลยอยากแสดงความจริงใจบุ๋มคิดอย่างนั้นนะเขาเลยอยากแสดงความจริงใจว่าเฮ้ยผมมาเพื่อให้ผมไม่ได้มาเพื่อเอา
อืม อืม
อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เขาบอกว่าจากวันนี้ไปเนี่ย มันจะเป็นชื่อคุณไปเรื่อย
ว้าว
ๆไม่รู้รอดูกันต่อไปค่ะ
ว้าว ตอนนี้เพื่อนเราก็มีที่ที่ภูเก็ตแล้วนะครับใช่ไหมเราเห็นโฉนดแล้วนี่
<laughs> จะไปทำอะไรดูที่ไหม
เราจะไป ขอใช้พื้นที่ของเพื่อนหน่อย นะที่ภูเก็ตเพราะว่าเขาเป็นคนที่
<laughs>
เขาผมว่าเขารักคุณมากๆอ่ะผมว่าเขารักคุณจริงๆ
เหรอไม่เคยบอกอะไรเลยอ่ะ
เออ เขาไม่ค่อยบอกรักคุณเนาะ ใช่ไหมไม่ค่อยเลย
แม้กระทั่งไอ้ที่ดินน่ะ
อืม
แม้กระทั่งที่ดินนะเขามาวางแล้วก็เดินไป Happy Valentine แล้วก็เดินไปแล้วเราก็อะไรวะแล้วก็หยิบมาดูเอ้า
อืม อืม
ชื่อเราเฮ้ย อย่างเงี้ยตกใจอยู่เหมือนกันแต่ทีนี้เนี่ยอยากจะบอกว่าตอนแรกนะก็กลัวนะว่าจะลงไอ้ภาพโฉนดที่ดินดีไหมเพราะว่ากลัวคนด่าอยู่เหมือนกันอุ้ยอีบุ๋มเวอร์ว่ะ
อืม เออ
อย่างเงี้ยโอ้โหลงภาพอวดว่าอะไรอย่างเงี้ยกลัวเหมือนกันแต่มานั่งนึกนะจนกระทั่งมาบ่ายสองอ่ะมานั่งเพราะเขาให้ตั้งแต่เช้าแต่เรามานั่งนึกจนทั้งบ่ายสองเรานึกในใจทำไมฉันต้องแคร์คนที่ตามด่าฉันวะทำไมฉันไม่แคร์คนที่เขารักฉันคนที่เขาทำดีต่อฉันฉันต้องแคร์และขอบคุณเขามากๆด้วยซ้ำไป
อืม อืม อืม
ที่เขารักและให้กับเรามากขนาดนี้ลงเลยจ้า
อืม มีแต่คนอิจฉาหลังจากที่ลงแล้วเนี่ยมีแต่คนอิจฉา
แฟนคลับถึงขนาดไปตามสืบเลยนะว่าที่แม่ราคาเท่าไหร่ <laughs> แฟนคลับก็แรงค่ะ
แต่ไม่ใช่แค่นั้นทั้งคู่ก็ยังพยายามกว้านหาซื้อที่ไปเรื่อยๆก็ดีเหมือนกันนะแฟนใหม่เราก็คบกันไปเพื่อจะช่วยกันดูที่
ค่ะ เฟื่อนเฟื่อนเฟื่อน
เพื่อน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 
เฟื่อน <laughs> ค่ะ
พี่น้องชาวไทยครับอย่างที่วู้ดดี้เกริ่นไว้ตั้งแต่ต้นรายการว่าวันนี้พิเศษแน่นอน ไม่ธรรมดานะครับเพราะหลังจากที่บุ๋มพูดถึงแฟนคนใหม่คุณก๊อตเนี่ย เราก็ทาบทามไปหาเขาเพื่อจะขอให้เขาช่วยพูดความในใจโดยอัดคลิปให้กับคุณบุ๋มนะครับคิดว่าเราสำเร็จไหมครับ
ถ้าอัดคลิป
เพราะเขาไม่ออกสื่อเลยนะ
ไม่ออกเขาไม่ยอมเขาอายค่ะ
คิดว่าเราสำเร็จไหมครับ
น่าจะได้แหละ แต่ระดับวู้ดดี้อะ แล้วทีมงานวู้ดดี้ขี้ตื้อมากทีมงานวู้ดดี้ขี้ตื้อมาก
ทีมงานผมขี้ตื้อเหรอ
ทีมงานวู้ดดี้ไม่ธรรมดา
จะบอกว่าเขายอม ที่จะ อัดคลิปให้กับเรา พร้อมไหมครับ
ตื่นนี่มือเย็นเลยเนี่ย <laughs> คุณทำฉันมือเย็นเนี่ย
เรารู้ว่าคุณตื่นเต้น ไปดูกันครับ
ก็สวัสดีพี่วู้ดดี้แล้วก็สวัสดีคุณบุ๋มปนัดดาด้วยนะครับ ได้ข่าวว่ามีคนไปแอบเล่าให้คุณวู้ดดี้ฟังว่าผมเนี่ยเป็นคนแข็งๆไม่เคยบอกรักใครง่ายๆ ซึ่งจริงๆนิสัยส่วนตัวผมก็เป็นแบบนั้นมาตลอดนะครับเพราะว่าเราเป็นเทรนของนักกีฬายิงปืนก็ออกจากแข็งๆห้าวๆหน่อยแล้วก็ลักษณะนิสัยผมกับนิสัย เขาเองก็เป็นคนห้าวๆแข็งๆเช่นกัน ฉะนั้นวันนี้ก็ถือโอกาสคุณบุ๋มเข้ามาอยู่ในรายการของพี่วู้ดดี้นะผมก็ถือโอกาสเซอร์ไพรส์เขานิดๆหน่อยๆนะครับปกติผมก็ไม่ได้เคยบอกรักใครแล้วก็จะบอกรักตามเฟซอย่างเพื่อนๆอะไรต่างๆเนี่ยผมก็จะบอกว่ารักทุกคนที่รักก๊อตอะไรอย่างเงี้ยฉะนั้นวันนี้ก็ถือโอกาสว่าผมก็ รักคุณบุ๋มนะครับขอบคุณครับ
เป็นยังไงล่ะ เป็นยังไงล่ะเพื่อน
<laughs> อะไรเนี่ย
โอ้ยนี่เขาเปิดใจเลยนะ
ปกติไม่มีนะไม่มีอะไรอย่างนี้นะ
ดูแล้วเป็นยังไง
ไม่มี ก็ ขอบคุณค่ะก็แบบรู้สึกดีแหละแหมคนที่ เราปลื้มเขาก็
ใช่ไหม
บอกรักดีๆกับเราบ้างไม่ใช่กระโชกโฮกฮากใส่เราตลอด
เนี่ยถ้าเขาดูอยู่เนี่ยมีอะไรอยากจะบอก กับเขาไหมครับเป็นพิเศษ
ก็อยากจะบอกว่า ขอบคุณที่มีความรู้สึกดีๆให้ขอบคุณที่ เข้ามาในชีวิตขอบคุณที่ พูดไม่ถูกอ่ะ มาช่วยเติมเต็มหลายๆอย่างอะไรอย่างเงี้ยค่ะขอบคุณมากๆ
เขาถือว่าเป็นผู้ชายที่ดูแลคุณอย่างมาก
ใช่ดูแลบุ๋มดูแลครอบครัวบุ๋มดูแล
เนาะ
หลายสิ่งหลายอย่างมากเลยอ่ะ
รู้สึกโชคดีไหมครับที่มีเขาในชีวิต
โชคดี
อยู่รักเขาไหมอ่ะ
ณวันนี้เหรอ รักนะ รักมากด้วย
เราอ่ะอยากทำอะไรรู้เปล่าเราคิดว่าสักวันเราอยากจะชวนเขามาร่วมรายการ แล้วก็มานั่งคุยกัน
อุ้ย ยากแหละไม่ยอมหรอก
นั่นคือสิ่งที่อยากทำยูสามารถบอกเขาได้ไหมให้มาร่วมรายการกับเราในอนาคตถ้าเป็นไปได้
ถ้าตกลงปรงใจแล้วมั้งไม่รู้เหมือนกัน
ถ้าวู้ดดี้เชิญเองคิดว่าเขาจะมาไหม
ก็อาจจะมาแต่ก็ไม่แน่ใจ บังคับยากอ่ะผู้ชายคนนี้
นะครับก็เดี๋ยวเราต้องลองเชิญดูเอ๊ะแต่เดี๋ยวก่อนนะแต่เราเชิญไปแล้วนี่ใช่ไหม เราเชิญไปแล้ว
เชิญมาแล้ว
คิดว่าเขามาหรือไม่มา
เขาบอกเขาติดงานวันนี้ต้องไปต่างจังหวัดค่ะ
ไปต่างจังหวัดไปทำอะไรครับคุณก๊อต ขอต้อนรับคุณก๊อตอาทิตย์ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
วันนี้เราทำอย่างนี้กับฉันไม่ได้ มือเย็นหมดเลย
อ่ะ
อันนี้ให้พี่วู้ดดี้ใช่ไหมคะ
ไม่ใช่ ไม่ใช่เมื่อกี้ยืนฟังอยู่ตลอด
ยืนฟังอยู่ตลอดครับได้ยินหมด
เป็นยังไงครับเป็นยังไงแฟนของเราคนนี้
ก็รู้สึกดีครับ
ครับ
ดีก็ จริงๆมุมมองของผมก็ การที่คบใครสักคนหนึ่งนะฮะไม่ได้มองที่ว่าเขาเป็นฐานะอะไรหรืออะไรยังไงผมมองที่ตัวบุคคลมากกว่า นิสัยตัวเป็นตัวตนที่แท้จริงของเขามากกว่า เขาเป็นคนที่ ทำเพื่อคนอื่น พอได้สัมผัสเขาจริงๆเขาทำเพื่อคนอื่นเยอะมาก เป็นคนที่ทุ่มเทให้กับคนอื่นบางทีมากกว่าตัวเขาเอง ก็เลยมันเป็นความประทับใจในสิ่งที่เขาทำมากกว่าที่ในสิ่งที่เขาเป็นด้วยซ้ำไปครับ
รู้สึกยังไงที่เฟื่อน ตัดสินใจมาทำเซอร์ไพรส์กลางรายการ
เริ่มโกหกกันแล้วใช่ไหมเนี่ย
คนนี้ครับ
น้ำตาไหล
เขาบอกว่าเดี๋ยวบุ๋มจะว่ายังไงหรือเปล่าเราบอกว่าไม่ต้องไปแคร์ว่าบุ๋มจะว่ายังไง เอาใจเราก่อนว่าเรารู้สึกยังไงเขาบอกว่าเขาต้องการจะพูดแค่นี้แหละว่าเขาแคร์ มีอะไรอยากจะบอกเขาครับเอาดอกไม้มาด้วยในวันนี้
ก็ ขอบคุณสำหรับทุกอย่างที่ทำให้แล้วก็ที่มีความรู้สึกดีๆให้กันตลอดมา
ครับ
ถือว่าเป็นระยะเวลาที่ ตั้งแต่ปี 2016 มานะฮะก็ระยะยาวพอสมควรเพราะฉะนั้นมาถึงจุดที่นี้ก็ ยังเสมอต้นเสมอปลายเขายังทำ อย่างนั้นตลอดแล้วก็เป็นคนที่ดี ครับสำหรับคนอื่นนะสำหรับผมก็เหมือนเดิม ครับก็ขอมอบ ดอกไม้นี้สำหรับคนที่ทำเพื่อคนอื่นนะฮะที่ทำเพื่อคนอื่นแล้วก็เพื่อผมด้วย ขอให้มีความสุขมากๆนะครับ
เราทำอย่างนี้กับฉันไม่ได้คุณดี ไม่ ขอโทษ
นี่ นั่งก่อนนั่งก่อนแป๊บนึงนั่งก่อนความรู้สึกตอนนี้เป็นยังไงคุณ
เพิ่งขับรถกลับมา
มือสั่นไม่รู้ทำ
มือสั่นอะไรปากสั่น ปากสั่นนี่พูดเยอะไปใช่ไหม
เขาชอบคุณมากเลยอ่ะเมื่อกี้นั่งคุยกับเขามันหน้าเนอความรู้สึกนี่มันคุณก็เห็นใช่ไหมในมอนิเตอร์ข้างหลังอ่ะไหนลองวิเคราะห์ซิความรู้สึกของเขาเป็นยังไงเมื่อที่ดูอ่ะรู้สึกไง
เห็นครับเห็น ในความรู้สึกผมเองผมว่าเขาเป็นคนที่ สุขุมเขาเป็นผู้ใหญ่ เขาเป็นคนที่เป็นผู้นำในความ ปลอดภัยของหลายๆเรื่องอะไรต่างๆที่เขาทำเพื่อสังคมเนี่ยผมว่า
ครับ
โดยรวมวันนี้เขาออกมาในเป็นตัวของเขามากที่สุดที่ผมคุยกับเขาณปัจจุบันจนตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันนะฮะ ไอ้สิ่งเหล่านี้ทำให้ผมยังคุยกับเขาอยู่
มีมุมไหนเกี่ยวกับบุ๋มปนัดดาที่เรายังไม่รู้แม้และคุณรู้ ที่คุณรู้สึกน่ารักจังวะ
มีมุมไหนใช่ไหมฮะทุกมุมเลยครับ เขาเป็นคนอีกแบบหนึ่งถ้าเขาอยู่ส่วนตัวของเขานะฮะ
เช่นอะไรบ้าง
เขามีความเป็นเด็ก
หรอ
เขามีความเป็นคนขี้เล่นเขามีความเป็นวัยรุ่น สูงมากครับ
เขาเรียกก๊อตว่าอะไรอ่ะ
เฟื่อนไหม <laughs> ไม่ใช่
มีคำเรียกไหมเขาเรียกว่าก๊อตเหรอพี่ก๊อตหรือว่าอะไร
เรียกพี่ครับเรียกพี่
เรียกพี่แล้วคุณเรียกเขาว่า
ก็เรียกคุณปนัดดา
คุณปนัดดา
ครับเรา
ให้เกียรติเต็ม
นี่ยังเขินไม่หยุดเลยอะครับดูสิเฮ้ยเรารู้จักกันมา20 ปีผมไม่เคยเห็นอาการเขา แบบเขินขนาดนี้ ยู
หลุดหลุดหลุด
นี่เขินมากเลยนะ
นี่ถ้าไม่เสียดายดอกไม้นะจะตีเธอไปแล้วเนี่ย
happy นะเรารู้นะ เป็นคู่ที่น่ารักมากนะครับแล้วพูดเลยว่าตั้งแต่เรารู้ว่าเขามีความรักครั้งใหม่เราก็ส่งข้อความไปให้กำลังใจเขาและยิ่งรู้ว่าเป็นก๊อตซึ่งเราก็เคยรู้จักกันมาก่อน
ครับ
แล้วเราก็รู้ผู้ชายคนนี้มีวินัยมีคนตั้งใจแล้วก็จะสามารถเป็นคนที่ดูแลเพื่อนเราได้อย่างดีนะครับวันนี้เราก็หมดห่วงหายห่วงแล้ว แล้วอยากให้พี่น้องชาวได้เห็นถึงความน่ารักของคู่นี้ที่เขาเต็มใจเต็มที่ที่จะมาร่วมรายการเราแล้วก็เปิดเผยความรักอันงดงามของเขาทั้งคู่นะฮะไม่ต้องคิดว่าเขาเป็นอะไรนะครับมากไปกว่าคำว่าเฟื่อนตอนนี้นะฮะไม่ใช่แฟนแล้วก็ไม่ใช่เพื่อนแต่ว่าเป็นคำพิเศษมากมายที่พี่น้องชาวไทยสามารถใช้ได้ด้วยเพราะว่ามีหลายคู่ที่เป็นอย่างนี้แต่ยังหาคำศัพท์ที่
ลงตัวไม่ได้
ใช่นะครับและสิ่งที่น่าสนใจมากก็คือเกี่ยวกับคู่นี้ไม่ต้องไปหวังเรื่องอนาคตหรอกเนาะ ปัจจุบัน
ดีที่สุดครับ
ใช่ไหมครับคุณก๊อตแชร์ให้ฟังหน่อยสิครับ
ครับ ก็ทำในแต่ละวันให้มีความสุขมากที่สุดแล้วก็ทำให้ดีที่สุดเรามีหน้าที่ตรงไหนที่เราต้องรับผิดชอบ ทำให้มันดีที่สุดตอนนี้เพราะว่า ลมหายใจเรามีณปัจจุบันตอนนี้
ครับ
อีก5นาที เราจะอยู่ร่วมโลกกันหรือเปล่าอีก10นาทีตอนเย็นนี้ใครจะจากไปเราไม่รู้เรามีชีวิตณปัจจุบันที่มีลมหายใจตรงนี้ให้มีความสุขมากที่สุดดีกับทุกคนดีกับเพื่อนๆดีกับญาติดีกับคนทุกคนที่ดีกับเรา
ครับ
ครับก็ เท่านี้เราก็มีความสุขที่สุดแล้ว
โอเค วันนี้ต้องขอบคุณคุณก๊อตมากๆที่มาร่วมรายการกับเราด้วยนะครับโอ้โหน่ารักมาก ขอบคุณบุ๋มปนัดดาวงผู้ดีด้วยนะครับที่มาร่วมรายการกับเรานะครับ มีอะไรอยากจะบอกทิ้งท้ายไหมครับ
อยากจะบอก
เกี่ยวกับวันนี้
ขอบคุณวู้ดดี้แล้วก็ขอบคุณทีมงานมากๆเลยนะคะแล้วก็สิ่งหนึ่งที่อยากจะพูดก็คือ จากการที่ได้รู้จักวู้ดดี้มานานมาก อยากจะบอกว่า ผู้ชายคนนี้เนี่ยเป็นคนที่ตั้งใจทำงานสุดๆเป็นคนที่แบบเป็นมนุษย์ optimistic คนหนึ่งที่น่าเอาเป็นแบบอย่าง คุณอาจจะไม่รู้หรอกว่ากว่าวู้ดดี้จะมายืนอย่างเงี้ยกว่าจะทำอะไรเพื่อใครได้วู้ดดี้ผ่านการคิดผ่านการทุ่มเทอะไรมามากเพื่อคนอื่นมากขนาดไหน และวู้ดดี้ใส่ใจทุกๆคนจริงๆแล้วก็ที่สำคัญคือคุณทำทุกอย่างด้วยหัวใจและจิตวิญญาณ
รักเพื่อน Love you love you love you รักเพื่อน
เป็นกำลังใจให้ตลอดไปนี่ถ้าไม่ใช่ยูไอก็ไม่มานะเนี่ยบอกเลย
รักอยู่ รักอยู่ ปรบมือให้เธอด้วยนะครับบุ๋มปนัดดาวงผู้ดีครับ